สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BUAY คุย Podcast นะครับ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติ เนื้อหาของเราในวันนี้ ก็จะพูดถึงประวัติศาสตร์ของวันแรงงานแห่งชาติกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันแรงงานแห่งชาตินั้น หรือ National Labor Day จะตรงกับวันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปี ซึ่งจะเป็นวันที่ใช้เตือนให้ประชาชนเห็นความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน ผู้ซึ่งเป็นผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และถือให้เป็นวันหยุดประจำปี เพื่อเฉลิมฉลองกันไปทั่วโลก ยกเว้นแต่ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศแคนาดา ที่จะถือเอาวันจันทร์แรกของเดือนกันยายนเป็นวันแรงงานครับ ในอดีต ประเทศในแถบยุโรปจะถือเอาวันเมเดย์หรือวันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวันเริ่มต้นฤดูใหม่ทางเกษตรกรรม ในวันนี้จะมีพิธีเฉลิมฉลองขอให้ปลูกพืชผลได้ดี รวมถึงขอให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข การเฉลิมฉลองนี้จะมีการให้ดอกไม้ การร้องเพลง และการเต้นรำไปรอบๆเสาเมโพล ซึ่งเป็นการเต้นรำรอบเสาที่ประดับด้วยช่อดอกไม้และริบบิ้นต่างๆไว้อย่างสวยงามครับ โดยจุดเริ่มต้นของวันแรงงานแห่งชาตินั้น เริ่มต้นขึ้นในช่วงที่โลกเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการได้มีการใช้เครื่องจักรควบคู่กับแรงงานมนุษย์ โดยที่ไม่มีสวัสดิการหรือข้อตกลงอะไรที่ชัดเจนเลยระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง จนกระทั่งวันที่ 1 พฤษภาคมในปีพ.ศ. 2429 แรงงานในสหรัฐอเมริกาได้มีการนัดหยุดงานครั้งใหญ่ และจัดการชุมนุมเพื่อเดินขบวนเรียกร้องระบบ 38 คือทำงาน 8 ชั่วโมง พักผ่อน 8 ชั่วโมง และศึกษาหาความรู้อีก 8 ชั่วโมง และให้ทบทวนสิทธิของแรงงานด้านอื่นๆ ตามความเหมาะสม จนกลายมาเป็นเหตุการณ์การชุมนุมที่จัตุรัสเฮมาร์เก็ต ซึ่งในวันที่ 4 พฤษภาคมในปีเดียวกัน ขณะที่ผู้ปราศรัยคนสุดท้ายกำลังกล่าวปิดการชุมนุม ในเวลาราว 4 ทุ่มครึ่ง ตำรวจก็ได้สั่งให้ผู้ชุมนุมสลายตัว แต่ทันใดนั้นเองครับ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น คือมีคนโยนระเบิดลูกหนึ่งใส่แถวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งเสียชีวิตทันที ตำรวจจึงเปิดฉากยิง การปะทะกันระหว่างแรงงานและตำรวจ ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งสองฝ่าย ซึ่งทั่วโลกได้ยกย่องความกล้าหาญของการต่อรองครั้งนั้น ด้วยการกำหนดให้วันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันแรงงานสากล หรือที่เรียกว่าเมเดย์นั่นเองครับ ตัวอย่างประเทศที่หยุดงานในวันที่ 1 พฤษภาคม เพื่อฉลองวันเมเดย์ได้แก่ ประเทศจีน เยอรมัน เดนมาร์ก บัลแกเรีย ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ อิตาลี กรีซ อินเดีย ศรีลังกา เวียดนาม ลาว และประเทศไทยบ้านเราครับ แล้ววันแรงงานนั้นเดินทางมาสู่ประเทศไทยได้อย่างไร ตรงส่วนนี้ครับ ต้องย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2475 ซึ่งตรงกับสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 อุตสาหกรรมไทยได้เริ่มขยายตัวมากขึ้น ผู้ใช้แรงงานก็มีปัญหามากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังพบกับปัญหาแรงงานที่มีความซับซ้อนที่ยากที่จะแก้ไขได้ จึงเป็นเหตุให้ประเทศไทยได้เริ่มมีการจัดการบริหารแรงงานขึ้น โดยเป็นการจัดสรรและพัฒนาแรงงาน ตลอดจนคุ้มครองและดูแลสภาพการทำงานของแรงงาน เพื่อเป็นการสร้างรากฐาน และเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งในวันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2499 คณะกรรมการจัดงานที่ระลึกแรงงาน ได้มีการจัดการประชุมขึ้น โดยมีความเห็นตรงกันว่า ควรกำหนดให้วันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวันที่ระลึกถึงแรงงานไทย จึงได้มีการทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี เพื่อขอให้รับรองวันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวันแรงงาน ทำให้นับตั้งแต่นั้นมา วันที่ 1 พฤษภาคม จึงกลายมาเป็นวันกรรมกรแห่งชาติ จนต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวันแรงงานแห่งชาติครับ และในปี พ.ศ. 2500 ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติกำหนดวิธีระงับข้อพิพาทแรงงาน โดยได้กำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์หยุดงานในวันแรงงานแห่งชาติได้ แต่พระราชบัญญัติฉบับนี้ก็มีอายุเพียง 18 เดือนก่อนที่จะถูกยกเลิกไป โดยมีประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 19 มาแทนที่ และให้อำนาจกระทรวงมหาดไทย ออกประกาศกำหนดเรื่องการคุ้มครองแรงงาน และยังกำหนดให้วันแรงงานแห่งชาตินั้น เป็นวันหยุดตามประเพณี แต่ว่าวันแรงงานแห่งชาตินั้น ไม่ถือว่าเป็นวันหยุดทางราชการ เพราะฉะนั้นแล้วหน่วยงานราชการไม่ได้หยุดนะครับ ที่จะหยุดก็จะมีแค่หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานเอกชนเท่านั้น เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ มีความคิดเห็นอย่างไร หรืออยากติชมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้รายการBUAYคุย Podcast ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ